สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมา ดูนะครับอะโวคาโดที่เราทาบไว้ติดแล้วนะครับ อะโวคาโดเราทาบได้ ตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้ทาบในเดือน มิถุนายนนะครับต้นนี้ หน้าฝนก็ทาบได้นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการติดก็จะน้อยลงนะครับ ผมทาบได้ตลอดทั้งปีนะครับอันนี้เป็น ทาบในฤดูฝนนะครับ การดูแลก็จะยากหน่อยนะครับมันจะมีน้ำขังอยู่ แต่ส่วนจะติดประมาณอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ช่วงเวลาที่ทาบแล้วติดเยอะที่สุดก็คือช่วง พฤศจิกายนนะครับหน้าหนาวนะครับจะติด เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับวันนี้ก็จะมาตัด นะครับ ต้นสะตอทิ้ง แล้วก็ให้เก็บไว้เฉพาะ กิ่งที่เราทาบไว้นะครับต้นนี้เป็นพันธุ์แฮชนะครับ เออไม่ใช่ครับต้นนี้เป็น พีเคอร์ตันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือต้นที่เราทาบไว้นะครับ เราก็ มัดบริเวณนี้ไว้อีกนิด นิดหนึ่งนะครับ ม้วนม้วนเทปนะครับให้มันกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มัดไว้ก่อนนะครับ อันนี้ เรียบร้อยนะครับ ต้นนี้ขนาดก็เท่ากับ ท่อน้ำสี่หุ่นนะครับใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ นี้ นี่คือท่อน้ำสี่หุ่นนะครับจะเห็นมัน ใหญ่กว่านิดนึงนะครับแต่ก็ก็ทาบได้ ก็ทาบได้ดีนะครับ มีต้นหนึ่งนะครับที่เล็กกว่า ท่อสี่หุ่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
จุข้าว
อืมนั่นเล็กกว่าเล็กปะอยู่ด้านนี้ นะวะเราถ่ายด้าน ต้นนี้นะครับต้นมันไม่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเราใช้กรรไกรตัดกิ่งได้นะครับก็ ตัดด้าน ด้านที่เราไม่ได้ทาบไว้นะครับ รอบที่หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ทิ้งไปเลยนะครับ
我去救伊那里的。
ชอบกินไหม
你把打开了路。
ไทยแล้ว
嗯。
โอ้โหอยู่กัด
Picura. อีพามาแล้วนี่เสีย
พันพีเคอร์ตันครับต้นนี้ ต้องมัด ต้นกับ หลักไว้ให้แน่นนะครับการโยก ไม่งั้นมันจะโยก
มาโลกากะบะนี่กะ
เออถ้าถ้ามันชิดกันแบบนี้ก็มัดเลยก็ได้ ไม่ต้องกากบาทก็ได้ครับ
พิจุระระปะ
นี่ก็คือมันก็จะ แน่น แน่นเลย ไม่หลุดแล้วครับ ต่อไปเราก็มัดต้นนี้นะครับ อันนี้ควายได้นะครับตัวนี้ควายไว้
Picura rai dah ni. Kiri pu.
ดู มัดอีกสักที่หนึ่งนะครับ ไว้สักสองที่ ต้นแบบนี้มันจะโตโตเร็วนะครับต้องมา ต้องคอยมันมาดูนะครับแล้วก็แกะเชือกออกสม่ำเสมอนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ อันนี้ทาบในหน้าฝนนะครับมันจะติด ยากกว่าหน้าหนาวหน่อยนะครับแต่ก็ติดครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นหนึ่งนะครับเล็กกว่านี้ นี่พามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นต้นที่เล็กกว่าเมื่อกี้นะครับ ทาบในหน้าฝนเหมือนกัน ต้นนี้เป็นพันธุ์บัคคเนียนะครับ บัคคเนีย ทาบในหน้าฝนนะครับ ช่วงที่มันเริ่มติดแล้วนะครับผมก็ ไปเด็ดยอดยอดมันทิ้งนะครับ ยอดแต่ก็ให้เหลือใบไว้บ้างนะครับ เพื่อให้มันปรับตัวได้ นี่เราก็แกะ แกะเทปออกนะครับ เก็บไว้ยาวประมาณนี้เพื่อใช้มัดด้านล่างนะครับ นี่เราก็กรีดทิ้งหมดเลย
แบบนี้จะง่ายกว่าเนอะ
อืม ครับแบบนี้ง่ายครับ อันนี้เมื่อเทียบกับท่อน้ำสี่หุนนะครับท่อน้ำสี่หุนก็จะ จะใหญ่กว่านิดนึงถ้าถ้าสามหุนก็ทาบได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะ เปลือกมันจะบางนะครับทาบยากหน่อยนะครับแต่ก็ทาบได้นะครับ อันนี้พันธุ์ บัคคเนียนะครับ ทาบมันดูตรงนี้ วิธีตัด ก็ตัดให้อยู่เหนือ แผลตรงนี้นะครับเหนือขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ นี่เรียบร้อยครับ นี่เรียบร้อยนะครับทาบในหน้าฝน พันธุ์บัคคเนียนะครับ ลำต้นก็ประมาณท่อน้ำสามหุ่นนะครับ ก็ลองผิด ก็พยายามลองดูหลายๆครั้งนะครับวิธีนี้ก็จะต้องมีสักครั้งอยู่ที่ มันทำได้นะครับ